เหยียบเล่นก็สนุกอุ้ยคุณพี่ ฉันอายุเท่าเธอใช่ไหมล่ะเราก็จะเป็นมัมหมี่อ่ะ ผมเป็นผู้ชายนะพี่โมจะเป็นมัมหมี่ไม่ได้เป็นได้คุณเป็นผู้ชายเราก็เป็นมัมหมี่เธอได้ อืม ใครๆก็เป็นมัมหมี่ได้สินะใช่ใครๆก็เป็นมัมหมี่ได้ถ้าทุกคน ยกความเป็นมัมหมี่ <laughs> เรื่องที่ฉันนั้นเองก็รู้ อันเป็นอยู่ <laughs> เป็นมามีนั้นมใช่ เล็บมันเกี่ยวของไหมอ่ะล่าสุดฉันใส่กางเกงเอ่อ <laughs> กางเกงยีนแล้วไอเนี้ย มันมันหลุด <laughs> มันไม่ใช่มันหลุดมันมันมันแบบมันเกลียวมันเกลียวเลยนะมันเกี่ยวผ้า ใช่ กินข้าวยังลูกกินอิ่มแบบเต็มคาราเบลค่ะไปกินกับเพื่อนๆมาเต็มคาราเบลเลย คิดถึงพี่โมต้องทำยังไง ต้องมีงานแล้วหนูก็มาหาพี่ไงคะ เย้ <laughs> เอออืม รอเพลง cover ต่อไป อะไรนะ <laughs> อย่าอยู่เลยไหมครับคืออะไรอ่ะคือตอนไหนอะไรเงี้ยก็มี plan อยากจะ cover อีกหลายๆเพลงเลยค่ะ ใช่ ผมสีอะไรคะโมบายเออ เป็นแบรนด์ที่ชื่อดังแล้วเป็นรูปลายการ์ตูน <laughs> แต่ว่ามันทำนานแล้วค่ะแล้วมัน fade แล้ว รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่เหมาะกับสีผมนี้มากๆแบบเป็นน้ำตาลเทาๆปะ แล้วแบบ fade อันนี้คือ fade แล้วนะอันนี้คือแบบสระแล้วสระอีกก็ยังเป็นสีแบบนี้ถึงแม้ว่าจะมีความเหลืองๆด้วยนิดนึงแต่ก็รู้สึกว่ามันก็โอเค หาอีกแล้ว สีผมแบบจุ๊บหมิ่งเหรอไม่จุ๊บหมิ่งต้องขาวกว่านี้ พี่โมร้องไห้ฟังหน่อยได้ไหม <laughs> นะ บ้าน่ะ พี่ก็ไม่ใช่คนตลกนะ มี plan จะเปลี่ยนสีผมไหมคะเอ่อ มีลางๆ เพราะว่าโคนเริ่มแบบ ดำแล้วอะ สีนี้เหมอะกับนางฟ้าครับ เหมอะเลยเหรอ น้องโมเมาพี่ๆวง backup ของหนูหน่อยแต่ละคนเป็นคนยังไง นี่คือเป็นแบบ เรื่องแรกที่หนูรู้สึกว่าหนูจะเอาไปพูดตอนที่หนูแบบเล่นสด ว่าแบบ ตอนที่เราเจอกันแต่ละคน รู้สึกยังไงและเป็นยังไง มันมีเรื่องที่พีคอยู่ แต่ว่าไว้มีแบบออกเพลงแล้วก็ได้เจอกับทุกคนก่อนละกันเราจะไปเล่าให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องหมดก่อนนะพูดตอนเนี้ย <laughs> สีผมกะปิปลาร่า <laughs> ปลาร้า โหโทษค่ะปิปลาร่ามันน่ารักมากอะฉันแบบติดตามน้องตั้งแต่น้องยังไม่แกะยังไม่แบบแกะเลยยังฉันติดตามน้องตั้งแต่น้องยังไม่ mass ตอนนี้น้อง mass แล้วอะแล้วน้องก็มีเพลงเป็นของตัวเองด้วย เพลงมันชื่อว่า คาปิบาร่า คาปิบาร่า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 เป็นไงร้องได้ปะเพลงนี้หนูฝึกนานมาก ลองตามนะคะหนึ่งสองสามคาปิบาร่า คาปิบาร่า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  นี่เป็นไงเชี่ยวชาญ มีใครมาติดต่อไปร้องเพลงตามร้านอาหารไหมครับตอนนี้ยังไม่มีค่ะเพราะยังไม่มีเพลงให้ร้องนะคะ หมามะพร้าว ทำไม ทำไมน้องคาปิบาร่าฉันเป็นหมามะพร้าวล่ะ คือที่โมบายชอบคาปิบาร่าเพราะว่ามันแบบ มันนิ่ง เหลือสีอะไรที่พี่โมยังไม่เคยทำบ้างเหรอ สีส้มแบบสีซีดอะไม่เคยทำ สีม่วงไม่เคยทำหรือเปล่าทำดิเคยทำแล้ว จะลืม <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวอ้วก <laughs> อะไรเนี่ยฉันพูดอะไรของฉันเนี่ย เอาอีกชอบ คาปิบาร่า คาปิบาร่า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  แค่นี้เอง ลองพูดตาม หนึ่งสองสาม คาปิบาร่า คาปิบาร่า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  น่ารัก น้องมันน่ารักมากตอนนั้นโดนตกคาปิบาร่าจากเรื่อง Enchanted คือแบบ น้องน่ารักมาก มันน่ารักมาก รอพี่น้องโม <laughs> ฉันเป็นรอพี่น้องโมเหรอ cover Hype Boy อยู่นะ แล้วลองให้ฟัง 'Cause I know what you're right boy My chemical like boy ลองผิดไม่รู้ไม่รู้ลองถูกแล้วนะ Encanto หรือเปล่า Enchanted ก็มา <laughs> โอเคค่ะ Enchant Encanto หรือเปล่า Encanto Enchanted คือหนังเรื่องอะไร Oh thank you เอ้ย ตอนนั้นทุกคนกลายเป็นแฟน เอ้ย ตอนนั้นแฟนคลับเธอกลายเป็นคาปิ กันยกดอม จริง แต่คาปิบาร่าเนี่ยมันน่ารักนะ ว่าไหม คาปิบาร่า คาปิบาร่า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  อันนั้นหนังตามหาสมบัติ โอเค ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ ขาว <laughs> น่ากลัวปะ อืม มีเคยเคยเล่นแบบที่มันเป็นกลมๆนี้บ้างแล้วก็แบบอัพ Enchanted คือเจ้าหญิงที่กลายเป็นคนจริง Enchanted ใช่ไหมที่เป็น ใช่ปะ Cover Oh my god นิวจีมีแพ้ไหมคะ อยากเห็นเวอร์ชันเธอใส่หมวกขนๆมาเต้นด้วยอ่ะ เฮ้ยฉันไม่มีหมวกขนๆเลยจะไปเอามาจากไหนฉันไม่มีหมวกขนๆเด้อ อืม นิวจีน นิวจีนนิวใจอ่ะ เธอมันหลอนหู หลอนหูอะไรอ่ะ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ <laughs> พี่โมบายบอกฝันดีเราเรานอนคิดแน่เลยค่ะบีบาร่า <laughs> แล้วก็เป็นหัวใจหลายๆอัน ข้างรักนะเนี่ย ข้างรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้ว แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มที่ไร ฝันดีเด้อเดี๋ยวมาดูย้อนหลัง ได้จ้า มาทุกเพลงเลยจริง <laughs> ใช้พวกของขนๆก็รักษาความสะอาดด้วยนะคะ อืมคนอย่างเราทิ้งเลยค่ะ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเคสโทรศัพท์นี่เดี๋ยวมันเป็นขนๆใช่ไหม มันเปื้อนใช่ไหม ทำไง ก็ทิ้งโทรศัพท์ไปเลย ไม่ได้ซื้อเคสใหม่นะคะ คือเปลี่ยนโทรศัพท์เลย แล้วก็ค่อยใช้เคสใหม่ วันนี้เป็นวิธีคนรวย เธอเป็นอะไรเหรอ <laughs> เราเล่นเราเล่น ได้ค่ะ เดี๋ยวซักค่ะ ใช้ของคนๆก็ซักค่ะ ซักก็จะขาวจั๊วะ นะจ๊ะ อาบน้ำอะยัง ยังเลย ตัวแม่ตัวมัม ตัวลูก แกก็รวยเกิน <laughs> ไม่ใช่เราแล้วแหละ <laughs> ไม่ใช่เราแล้วแหละ คนรวยมีโทรศัพท์สิบเครื่องคนรวยน่าจะไม่ใช้โทรศัพท์แล้วแหละคนรวยอาจจะใช้แบบ อะไรเดีย เป็นแบบคอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์ที่เป็นแบบ ที่มันเห็นแบบเหมือนหน้าจอคอมอะไรเงี้ย <laughs> เวอร์ปะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อ เงินเท่านั้นที่ knock everything ถูกต้องเธอมันเลิศ เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้คนหนึ่ง ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน คนรวยใช้โทรจิตเหรอ สมมติว่าจะแบบโทรไปโอ้ สรุปจะโทรไปหาเพื่อน ถึงแล้วนะอันนี้คือถึงแล้ว อ่ะงงดิงง งงเลย อะไร ซื้อรถยังครับโอ้โห อันนี้ก็วิธีคนรวยนะคะจะถามแบบซื้อรถหรือยังซื้อบ้านหรือยังอะไรเงี้ย คนรวยใช้ ไอโฟน ยี่สิบค่ะ อืมเป็นใครอ่ะ <laughs> ถ้าทองซาวต้องมาแหละ ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเป็นสายนั้นนะคะ ถ้าทองซาว <laughs> คนรวยมองตาก็รู้ใจเหรอคือแบบไม่ต้องใช้แบบ จิตโทรจิตอะไรทั้งนั้นเลยอะคือแบบ อย่างนี้รู้เลย เมื่อวานสนุกไหมคุณโมสนุกนะได้ดูแบบ เอ่อพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายาย วงการทีป๊อปแบบดูหลากหลายแล้วก็ มีโชว์ที่มีมีความสามารถมีความแบบ เลิศอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า อืมเก่งจัง แล้วก็ ดูเพลินด้วย แต่ว่าต้องกลับก่อนเพราะอะไร เพราะหิวค่ะ <laughs> ชีวิตเราต้องกินข้าว ทางนี้คือรวยแต่ในฝัน อืมนั่นแหละเราก็คิดไว้ก่อนไงเป็นกฎของการดึงดูดอะแรงดึงดูดว่าแบบโอ้ อยากได้อยากรวยอยากรวยอยากได้อยากรวยอยากรวย รวยเลยตื่นมาจะรวยเลย ตื่นมารวยเลย งงไหม งง ได้กินมาม่าไหมคะเมื่อวานมันไม่ใช่มาม่าค่ะเอ้ย มันคือยำยำ อะ นั่นแหละ ไม่ได้กินค่ะเพราะว่าเขากำลังต้มอยู่ตอนนั้นเขากำลังต้มแบบพี่คะ อยากกินยำยำค่ะ พี่ต้มอยู่ค่ะยังยังไม่ได้ก็เลยโอ๊ ไม่เป็นไร ถ้าใจเรารวยเราก็จะรวย ใช่ บอกแล้วเงินเท่านั้นที่ knock everything จะได้เห็นพี่โมผมดำไหมคะหรอ ผมดำเป็นสิ่งที่เออยากมาก แต่ว่าถ้าทำได้ก็คือน้ำตาลเข้มอะไรอย่างเงี้ย โมมีงานจับมือไหม อุ้ย อุ้ย ดื้อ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 ใบวันที่ยี่สิบห้าไหมคะ โอ้ไม่ต้องใบหรอก เดี๋ยวมันประกาศทุกคนก็รู้ มันก็แค่ ยี่สิบห้าใช่ไหมพอก็เจอกัน แล้วก็แบบ ทำอะไรสักอย่างเนี่ย ร่วมงานด้วยกัน อ่ะ มีร่วมงานด้วยกัน อ่ะ เป็นงานสำหรับหนูเลย ไม่ใช่งานที่ไปร่วม นั่นแหละ ใครไม่มาไม่รู้จะได้เจอกันเมื่อไหร่อีกก็ไม่รู้นะ ถ้าไม่มา ถ้าไม่มาไม่รู้จะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่นะ เห็นเธอละห่าวละห่าวตาม คือจริงๆการห่าวเนี่ยมันเออมันไม่ใช่ง่วงนะ มันเป็นแบบขาดออกซิเจน เพราะว่าเราพูดเยอะไง แล้วลมมันก็เข้าไปในคอ แล้วมันก็แบบ หาวอย่างเงี้ย แถวไหน แถวเมือง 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 ใกล้ๆ ใกล้ๆ งานเช้าหรือสายหรือบ่ายหรืออันนี้ไม่รู้แล้ว อันนี้ต้องกำหนดการแล้วนะ อันนี้เชิญชวนหรือบังคับ เชิญชวนเนาะให้อยากมาก็ได้ ไม่มาก็ไม่เป็นไร หยดน้ำตา แล้วไงวะ อะไรอย่าเพิ่งไหลนะ ร้องไงนะ หยดน้ำตา อย่าเพิ่งไหลได้ไหมหรอ ไม่ใช่ ใกล้อะไร โอ้โห คุณพี่ อันนี้เขาเรียกบอกแล้วเขาไม่เรียกใบ นั่นแหละ ไม่มาก็ได้แต่ร้องไห้ละใช่ คือจะไม่มาก็ได้ <laughs> ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอบคุณค่ะคุณพี่ พี่โมร้องเพลงให้หูคนฟังเลย <laughs> เฮ้ยเธอเลิศอ่ะ สุดนะ สุด คนนั้นเขาชื่อพี่ยายหยอดตา พี่ยายหยอดตาคะรบกวนร้องเพลงให้หูคนฟังหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห ถ้าหนูเป็นศิลปินคนนั้นหนูจะจดจำพี่ บอกเลย คำศัพท์ใหม่ คำศัพท์ใหม่อ่ะ ร้องเพลงอะไรล่ะ แต่ตะปะตะกตกตกตก จัดราชมังปะคะ อุ๊ย ใบให้ว่าใหญ่กว่าราชมัง <laughs> <laughs> เป็นใครอ่ะ <laughs> เลิศ ก็คือไลฟ์เนี้ยก็คือแบบไม่น่าไม่ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อถือแล้วนะ มีรวมพลป้าพี่น้องโม มันยิ่งกว่ารวมพลนี่ทุกคน เออ spoil กว่านี้ไม่ได้แล้วป้า ใส่แมสแป๊บ <laughs> เกี่ยวอะไรอ่ะ บ้าบอ ดี ที่แค่หูซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ใช่ใหญ่กว่าราชมัง เตรียมตัวได้ดี <laughs> เมืองทองใหญ่กว่าอีกใหญ่กว่าเมืองทอง <laughs> ใบขนาดนี้บอกเถอะ คุณพี่เชื่อเหรอ คุณพี่เชื่อคนอย่างหนูเหรอคะ จริงเหรอเตง จ้าเตง โมบายเท่ากับงานอลังการเหรอ เฮ้ เฮ้ เตะ เตะ ยิ่งเลิกลากคนยิ่งน่าสงสัย บอกเลยว่าฉันน่ะเป็นคนเก็บทรงเก่งที่สุดในโลก เป็นคนโกหกที่เก่งด้วย หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามันโกหกแบบ โกหกแบบ โกหกเพื่อทางการเล่นเกม หรือว่าโกหกแบบว่าจะต้องหลอกคนอื่นอะไรเงี้ย อันเนี้ยพอทำได้ แต่ถ้าโกหกในสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย เราจะไม่ทำ ดูนางเอกปะ เออ จริงๆแต่เป็นคนแบบไม่ได้ขี้โกหก ไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องที่ไม่จริง แต่ว่าอันนี้มันเป็นเล่นๆนะ เข้าใจปะ อันนี้เป็นเล่นๆ แต่ถ้าเป็นเล่นๆก็จะพูด เนี่ยแต่แกล้งคนอย่างพวกเธอนี่แหละ <laughs> คือโรเซ่มาไหมถามแค่นี้ เฮ้ย โรเซ่ไม่มาว่ะ โทษที ใช่ โรเซ่ไม่มา โรเซ่ไม่มา อืม <laughs> อ้าวไม่มีใครเล่นกับเราแล้วเหรอ <laughs> เจอถามมากๆเดี๋ยวก็หลุด อ่ะมาดิคะคุณพี่ คุณพี่จะมาไหมคะเอาล่ะ ตั้งหมัดมั้ยทำไม เธอมาทำให้ฉันอยากรู้ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตาย โรซามาแทนใช่ ถึงโป๊ะถึงถึง อะไร พรุ่งนี้สอบควรไปอ่านหนังสือหรือดูไลฟ์พี่โมดีฮะ แนะนำให้ไปนอน หลับ ตื่นมาสดใส ต้องเตรียมกี่หมื่น อุ้ยมันไม่ถึงหมื่นค่ะ มันไม่ มันไม่เป็นไม่ไม่เป็นหลักหมื่น ประมาณหลักล้าน <laughs> ใช่ประมาณหลักล้าน หมื่น ไม่ค่อยไม่ใช่หมื่นนะคะ ไม่ใช่หมื่น ประมาณล้าน ประมาณแบบ ประมาณห้าล้านค่ะ ห้าล้าน เอ้ย ห้าล้านนี่ได้โซนข้างหลัง ห้าล้านนี่ได้โซนข้างหลังเลย ถ้าโซนข้างหน้า วี ไอ พี นี่ พูดได้ไหมพี่จี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับทีมงานนะพูดได้ไหมพูดได้ไหมไม่ได้เนาะ ได้ไหม แบ็ค เขาเขาบอกว่าต้องมี black card ถึงจะแบบ วี ไอ พี ได้ประมาณนั้น ใช่ หลายล้านเลย จริง ในงานมีคาปิบาร่าไหมเฮ้ยทำไมเขารู้อ่ะทีมงานเขารู้เราอ่ะ เขาเป็นวงในหรือเปล่าเขาเป็นวงใน จริงๆมันเป็นมันเป็นเอ่อมีนิดนึงค่ะอันนี้อันนี้บอกความจริงก็ได้มีมีคาปิบาร่าอยู่ในงาน ใช่มีคาปิบาร่าอยู่ในงานทุกคนต้อง นั่นแหละเฮ้ยเขารู้ได้ไงวะ โอ้ยน้องคาปิมานี่คำถามซ้ำแล้ว แล้วบัตรนั่งในใจอะเท่าไหร่อะจบจบ อ๋อนี่ฟรีอันนี้ฟรีเลยนั่งได้ นั่งได้เลย แอดมินเยอะอีกแล้วใช่ใช่ใช่เออเดี๋ยวพี่กดเคลียร์หลังบ้านด้วยนะคะ อะไรวะ <laughs> ไปขายไตก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูเฮ้ย จริงๆมันขายไตมันไม่ค่อยพอมันมันจะไม่ค่อยพอเลยอะ ต้องขอโทษนะคะค่อนข้างที่แบบตัวแม่ตัวมัมตัวลูกตัวแม่ตัวพ่อผสมกัน <laughs> เลย งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่งานไม่ใหญ่เลยคือทุกคนแบบสามารถเข้าได้แค่แบบว่ามีศักยภาพในการถึงขีดจำกัดเนี่ยถึงขีดกำหนดนี้ได้เลย ได้เลย มีเดินพรมแดงปะ โอ้ยลืมบอกนะคะว่าใครที่มางานนี้นะเราจะไม่เดินกัน เราจะไม่เดินกันนะคะเราจะแบบพรมแดงเนี่ยเราจะไม่ใช้เดินเราจะใช้แบบลอย เคยเห็นอลาดินไหมคะ ฟิวอลาดินอลาดินแล้วแบบลอยอ่ะมันจะแบบเป็นแดงๆสีแดงๆเป็นพรมแดงๆแล้วก็แบบลอย ประมาณนั้นอ่ะใช่คือเราจะไม่เดินกันงานนี้เราจะไม่เดินกันเลยนะคะขอขอขออภัยด้วยถ้าทุกคนที่แบบคนไหนที่เดินไม่ได้ที่แบบเอ้ยใช่เดินไม่ได้คนไหนที่ลอยไม่ได้นะคะ เออ อุ๊ยพอดีพูดเยอะแล้วค่ะขอกินน้ำแป๊บนึงนะคะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่น้ำ อะไรวะเนี่ย <coughs> น่ารักน่ารักใช่ บอกแล้วโมบายเท่ากับงานอลังการใช่ปูเสือเลยไหม จริงๆจริงๆจะบอกว่า วี ไอ พี นี่นั่งเสือใช่ วี ไอ พี นั่งเสือ ใช่งานนี้เราจินตนาการเหมือนกันนะ สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับอืมสวัสดีครับ พาเหอะ <laughs> เราเหนื่อยแล้วแก แกอย่าพาเราแปะไปมากกว่านี้เลย เราเหนื่อยแล้ว เราเหนื่อยแล้ว เราไม่หยุดเธอก็ไม่หยุดเธอไม่หยุดเราก็ไม่หยุดเธอไม่หยุดเราก็ไม่หยุด มีถ่ายทอดสดไหมโอ้ ลืมบอกว่าใครที่แบบมีบัตเจ็ตไม่ถึงงานเนี้ย มันมีถ่ายทอดสดแล้วก็มีแบบนี้ด้วยแบบเขาเรียกอะไรนะ กลมๆใหญ่ๆอะ ดาวเทียมใช่คือมันส่งไปออกนอกโลกเลยคือมันมีแฟนคลับเยอะมากแบบแฟนคลับที่แบบ ที่แบบตาโตๆแล้วแบบหัวโตๆอ่ะเขาจะอยู่นอกโลกด้วยเนี่ยเขาจะแบบใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเขาจะไปไม่ค่อยถึงเขาจะต้องแบบใช้ดาวเทียม ใช่มันต้องใช้ดาวเทียมถึงแบบจะดูได้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงจนแบบแฟนคลับคือแฟนคลับที่อยู่ข้างบนนะคะ หมายถึงอยู่นอกโลก <laughs> อยู่นอกโลกเขาค่อนข้างเยอะนิดนึง เฮ้ยโอเค ง่าย ตีตลาดเอเลี่ยน <laughs> เธอเป็นอะไรหรอ เธออย่าแปะ เธออย่าแปะ มีหมอลำปะ มีแต่สามชา ต่อตึงตึงต่อตึงตึงต่อตึงตึงต่อต่อต่อตึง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 ต่อ เราเชื่ออะไรได้บ้างทุกอย่างเป็นความจริงบอกแล้วเป็นคนไม่ชอบโกหกใคร จริงๆ อยาก make friend กับแฟนคลับนอกโลกโอ้ make ได้ make ได้เขาค่อนข้างใจดี เธอนอนพอแล้ว <laughs> เธอมีแฟนนอกโลกเลยเหรอใช่มีแฟนคลับเยอะมากแบบว่าเป็นเอเลี่ยนเนี้ยมีเอเลี่ยนมีอุกกาบาต อุกกาบาตนี่บ้านเขาบ้านของเอเลี่ยน พูดไปเรื่อยอะหยุดได้แล้วหยุด นะหยุดก่อน ขอเธอขอร้อง ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่มาหาแค่อยากจะนอนก่อน ไหลจริงไหลเป็นน้ำเลย มุกเหรอน้ำตาเฮ้ น้องโมพี่ไอเพื่อนโอเคขอโทษค่ะ แฟนคลับนอกโลกนี่คุยกันยังไง ก็ภาษาปกติเลย <sighs> เหนื่อย เหนื่อยใจเอากลับมาปกตินะคะ อะไรนะมีการกลับมาด้วย พี่โมอายุเท่าไหร่แล้วคะ ตอนนี้พี่อายุยี่สิบ ยังไม่ยี่สิบเอ็ดขอยี่สิบก่อน ค้อนกระดาษกรรไกรจะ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 ออกอะไร เพลงพอปะ นั่นแหละก็มีประมาณนี้ที่อยากจะมา โม <laughs> โมทุกคน ได้ฟังกัน ดิฉันได้ไปแล้วดิฉันเริ่มเจ็บคอแล้วดิฉันเริ่มต้องการแบบ น้ำชโลมคอของเรานะฮะน้ำค่อนข้างอยู่ไกลเราต้องปิดไลฟ์แล้วไปกินน้ำ ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะคะ <laughs> เราก็มาฟังอะไรก็ไม่รู้ นั่นแหละ บอกไว้ว่ายี่สิบห้านี้ เตรียมวันไหนเตรียมวันไว้ลาไว้ลางานไว้ <laughs> วันเสาร์ไม่ทำงานหรอกมั้ง เตรียมวันไว้เราเจอกัน see you see you twenty-five day ถูกป่ะวะ <laughs> เอา โอเคไหม สัญญา เธอไม่มาขอกันดี งอนละ ยายายา งอนละงอนละงอนละ ยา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  <laughs> ไปแล้วก็ประมาณนี้นะคะถ้าใครว่างก็มาเจอกันได้ถ้าใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรไว้งานหน้าหวังว่าจะได้เจอกันแต่ว่าเผื่อเป็นแบบ เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบอยากได้มานานไงก็เลยจัดให้ตามคำขอ แล้วเขาขอบ้าง ขอให้ทุกคนมา <laughs> สาธุเงินเท่านั้นที่นก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบินนะคะบ๊ายบาย กินอะไรมาลูกกินซาบูมาค่ะอร่อยเย้ เพิ่งมาเธอไปละ <laughs> ห้าทุ่มห้านาทีเฮ้ย เลขสวยไหม ไม่รู้เหมือนกัน โอเค บายบาย อาริกาโตโกไซมัสตะค่ะ <laughs> บ๊ายบายฝันดีนะคะ ฮันเด